กิฟฟารีนถือกำเนิดขึ้นในวันที่ 17 มีนาคม 2539 ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ กว่า 20 ปีที่ผ่านมา กิฟฟารีนได้สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ทำให้ในวันนี้กิฟฟารีนมีนักธุรกิจที่มากถึง 7,300,000 รหัสในปัจจุบัน เรามีการสนับสนุนและพัฒนาสุดยอดแผนการตลาดที่ดีที่สุด เพื่อการเป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายผู้ใช้สินค้าอย่างแท้จริง อีกทั้งยังสร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย ด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย มีมาตรฐานในระดับสากล ราคาที่ทุกคนสัมผัสและเข้าถึงได้ ทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นที่จะซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องในระยะยาว กิฟฟารีนยังเป็นธุรกิจหนึ่งเดียวของโลกที่มีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย นั่นคือสมัครเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิตไม่ต้องต่ออายุ ทำให้โครงสร้างเครือข่ายเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละท่าน ซึ่งทำให้นักธุรกิจกิฟฟารีนสามารถสร้างรายได้ในรูปแบบ Passive Income ได้อย่างมั่งคั่งและมั่นคง จากเครือข่ายที่เป็นของเขาตลอดไป จากความสำเร็จอย่างยั่งยืนและยาวนานกว่า 20 ปี วันนี้กิฟฟารีนมีผลประกอบการรวมสูงถึงกว่า 68,332 ล้านบาท และมอบรายได้สร้างผลตอบแทนคืนสู่นักธุรกิจมากกว่า 31,400 ล้านบาท เราภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดให้กับคนไทย และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมไทย ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าและรับผิดชอบต่อสังคม 20 ปีกิฟฟารีน โอกาสทางธุรกิจที่ทุกท่านเสมือนเป็นเจ้าของบริษัทลูก โอกาสทางธุรกิจที่จะสร้างความมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไป